สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนคำยืมภาษาเขมรกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ลักษณะของภาษาเขมร ข้อแรก นิยมใช้พยัญชนะ จอจาน รอเรือ ลอลิง ยอผู้หญิง เป็นตัวสะกด ตัวอย่างเช่น เสด็จ เผด็จ เจริญ บำเพ็ญ ผจญ บำเหน็จ จรัญ ควร เป็นต้น นิยมใช้เป็นคำราชาศัพท์ ได้แก่ บรรทม ตรัส โปรด เขนย เสวย นอกจากนี้ยังมีขึ้นต้นด้วย บัง บำ บัน ขึ้นต้นด้วยบัง ได้แก่ บังคม บังคับ บังเกิด บังอาจ ขึ้นต้นด้วยบัน บันดาล บันได บันทึก บันเทิง บันลือ บันโดย บันโหย บันเหิน บันทึง บันเดิน บันดล บันกวด บันจวบ ขึ้นต้นด้วยบำ ไม่ว่าจะเป็น บำรุง บำเรอ บำบัด บำเพ็ญ บำเหน็จ บำบวง นอกจากนี้ยังนิยมอักษรนำและคำควบกล้ำ ได้แก่ จมูก ฉะหนำ ฉลอง ขลัง ไพร นิยมขึ้นต้นด้วยสระอำ ไม่ว่าจะเป็น จำหน่าย กำเนิด ดำเนิน จำแนก ชำนาญ ตำรวจ เป็นต้น มีคำแผลง ขอไข่ แผลงเป็น กระ ได้แก่ ขะดาน แผลงเป็น กระดาน ขะจอก แผลงเป็น กระจอก ผอผึ้ง แผลงเป็น ประ ได้แก่ ผสม แผลงเป็น ประสม ผจญ แผลงเป็น ประจน ประ แผลงเป็น บัน ได้แก่ ประทม เป็น บรรทม ประจง เป็น บรรจง นอกจากนี้คำยืมภาษาเขมรยังมีลักษณะเป็นคำโดด เป็นคำโดดเหมือนคำไทย แต่ใช้ในรูปของคำศัพท์ คือเราจะต้องแปลอีกครั้งนะคะ ได้แก่ แข อวย บาย มาน เลิก แข หมายถึง พระจันทร์ อวย หมายถึง ให้ บาย หมายถึง ข้าว มาน หมายถึง มี เลิก หมายถึง ยก เรามาทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนกัน ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นคำยืมภาษาเขมรทุกคำ กอไก่ กระทรวง กำเนิด จรวด ขอไข่ ศึกษา เศร้า ตำรวจ คอควาย เดิน โปรด รัด งองู แข เสิร์ช โศก เฉลย กอไก่นะคะ กระทรวง กำเนิด จรวด ข้อที่สอง ข้อใดเป็นคำยืมภาษาเขมรทุกคำ กอไก่ ประชา ผะไทย จันเจ้า ขอไข่ ถวาย เจริญ เขนย คอควาย เก้าอี้ เกาเหลา มาร งองู พูด นอน กิน เฉลย ขอไข่ค่ะ ถวาย เจริญ เขนย ต่อไปข้อที่สาม ข้อใดมีคำยืมภาษาเขมรปะปนอยู่ กอไก่ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอไข่ คิดเงินให้ได้เงิน คอควาย คิดทองให้ได้ทอง งองู ขอให้รวย เฉลย กอไก่ค่ะ คำว่าเจริญเป็นภาษาเขมรนะคะ จบการนำเสนอค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ